สวัสดีค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามจ้า พ่วงคันนี้ช่างบอยจะเอาไปส่งลูกค้าอยู่อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาค่ะ คันนี้จะเป็นรุ่นดั้มมือเพลากระบะค่ะ ขนาดจะกว้างอยู่ที่เมตร 70 ค่ะ ยาวอยู่ที่ 2 เมตร 80 ค่ะ สูงอยู่ที่เมตรหนึ่ง คันนี้จะใส่รางน้ำหน้าสี่เป็นโตคัสซีค่ะ ก็จะเปิดได้สามด้านเด้อจ้า เดี๋ยวจะพามาชมไกลๆ ค่ะ ช่วงคอลากนี่ค่ะ ซับดามให้แข็งแรงแน่นอนค่ะ คันนี้จะเป็นเพลานิสสันบิ๊กเอ็มนะจ้า ส่วนมากช่างบอยก็จะเลือกใส่เฉพาะเพลานิสสันนะจ้า เพราะว่ามันแข็งและก็ทนที่สุดของรุ่นเพลากระบะจ้า คันนี้ก็จะเป็นกระทะใหม่ขอบ 15 นะจ้า เป็นยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะพาเบิ่งชมด้านท้าย ถ้าเกิด FC คนใดสนใจสามารถจองกับช่างบอยได้ค่ะ เบอร์โทรช่างบอย 0623417441 จ้า ทุกคันจะเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะจ้า บ่ว่าจะเป็นรุ่นเพลากระบะหรือว่ารุ่นเพลาหกล้อจ้า ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะทราบดีว่ายางเปอร์เซ็นต์ก็คือยางมือสองค่ะ แต่ว่าสภาพมันนี่ก็สามารถใช้ได้จ้า บ่บวมบ่แตกจ้า คันนี้เป็นสีเขียวตองอ่อนจ้า ของอู่ช่างบอยพ่วงก็จะมีหลากหลายสีจ้า ลูกค้ามักสีใดถูกโฉลกก็สามารถเลือกได้เลยจ้า รุ่นดั้มมือก็จะมีไม้ค้ำดั้มพร้อมจ้า ลูกค้าบ่ได้แล่นหายากค่ะ ช่างบอยเฮ็ดไปให้พร้อมจ้า อันนี้ก็คือเซฟตี้กันดั้มมันงับลงมาจ้า รุ่นดั้มมือนี่ก็ให้ลูกค้าใช้งานแบบระมัดระวังเด้อจ้า คอลากนี่ก็แข็งแรงแน่นอนจ้า บิดได้เป็นวงกลมเลย อันนี้ก็จะมีกล่องเครื่องมือไปให้ทุกคันค่ะ นี่จ้า เดี๋ยวจะแพนมาเบิ่งอีกคันหนึ่ง คันนั้นสีส้มจ้า เป็นรุ่นเดียวกัน ดั้มมือเพลากระบะค่ะ รอสีแห้งแล้วก็เก็บรายละเอียด คันนั้นจะส่งลูกค้าอยู่จังหวัดศรีสะเกษจ้า เป็นรุ่นเดียวกันจ้า ลูกค้าเลือกเป็นสีส้มจ้า ด้านในบ่แน่ใจว่าเป็นสีใด มันอยู่ไกล สนใจจองได้จ้า คันนี้ก็จะเปิดได้สามด้านเด้อค่ะ อันนี้เป็นองศาการดั้มค่ะ ด้านนอกเป็นสีเขียวตองอ่อนจ้า ด้านในเป็นกระบะสีส้ม คันนี้ก็จะดีไซน์ใหม่ค่ะ ช่วงที่ว่าราวบนจ้า ปกติช่างบอยก็จะบ่มี เดี๋ยวจะพาเบิ่งใกล้ๆ คันเว้าก็สินึกภาพบ่ออกนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้คือช่างบอยก็จะเฮ็ดเหล็กแล้วล่ะ เวลามันก็จะสวมลงไปกับอันล่างนี่ค่ะ มันจะแข็งแล้วก็บ่แบะเด้อค่ะ แข็งแรงแน่นอน นี่ค่ะ เฮ็ดจั่งใดก็บ่แบะนี่ค่ะ บ่แบะค่ะ แข็งแข็งกว่าเก่าจ้า คือปีนี้ก็จะออกแบบเอาคำติชมของลูกค้าหลายๆคนที่แบบติชมจั่งซี้ค่ะก็เอามาปรับปรุงแล้วก็ให้คันต่อๆไปใช้งานดีแล้วก็ทนทาน ทนทานกว่าเก่าค่ะ แล้วก็บ่ได้เพิ่มราคาเด้อจ้าเฮ็ดให้ลูกค้าใช้งานไปโดนๆเลยจ้า เบอร์โทรช่างบอย 0623417441 จ้า
ตอนนี้มาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าพ่ออันนี้เราอยู่บ้านอะไรนะพ่อ
อยู่บ้านหนองปือ
หนองปืนตำบลอะไรนะครับ
ตำบลบ้านแปง อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาครับผม
พ่อเห็นพ่วงแล้วเป็นไง สวยไหม
โอ้ถูกใจสวยดี
ตรงปกเลยไหม
ตรงปกที่ดูในคลิปเลยครับ
อันนี้พ่อมัดจำผมออนไลน์ใช่ไหม
ครับผม
แล้วพ่อเห็นผมมาจากใน YouTube ใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วพ่อก็มั่นใจว่าผมส่ง
ผมตรงปกทุกอย่างครับ ดูมา2-3 ปีแล้วครับ
ทีแรกว่าจะเอาดัมไฮดรอลิกใช่ไหมครับ
ตอนแรกก็จะเอาดั้มไฮดรอลิกมาเลยไอ้งบไม่พอก็เลยเอาดั้มมือไว้ก่อน
โอเคดัมมือนี่ก็ใช้ได้3 ตันนะครับ
ครับผม
ถ้ามันสำปะหลัง3 ตันอ้อยก็เกือบ3 ตันครับ2 ตัน 5ก็ได้แล้ว3 ตันก็ได้
ครับ
เนาะครับ แต่อยากใส่เกินนี้นะพ่อนะเป็นเพลากระบะเนาะ
ครับผม
โอเค คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ทาง
ครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ครับผม